ฉันชื่อฮอนดาทาเอะ ผ่านไปสองปีแล้วที่ได้เพียงไปไปมามาระหว่างที่บ้านกับที่ทำงาน เพื่อรักษาขาที่บาดเจ็บ จึงมาว่ายน้ำที่ไม่ได้มาซะนาน อ่ะ โอ๊ย ไม่นะ เวลาที่ผ่านมามีแต่งาน ฉันเองก็อยากจะเจอการพบพานที่แสนวิเศษสักครั้ง ไม่เป็นอะไรนะ เอ๊ะ ฉัน ฮ่าเขายังชั่วหน่อย เห็นกำลังจมน้ำเลย ลงไปช่วยนะ ท่าทางคงไม่เป็นอะไรแล้ว ต้องระวังหน่อยนะ พี่สาว สวยจัง ข- ขอบคุณมากค่ะ หรือหรือนี่จะเป็นความรัก น่าจะอายุพอๆกับเรา เป็นเด็กมหาลัยหรือเปล่านะ ได้เจอกับคนที่วิเศษขนาดนี้ ดีจริงๆเลยนะเนี่ยที่มา จะได้เจอกันอีกไหมนะ เอ๊ะ กลับแล้วเหรอ พี่สาว ไว้เจอกันใหม่นะ ก่อนหน้านี้ทั้งที่ได้เจอกับคนที่ทำให้ใจเต้นได้แท้ แต่กลับเป็นเด็กประถมซะได้ ฉัน ฮอนดาทาเอะ ที่เริ่มวัยทำงานมาสองปีแล้ว ทั้งที่คิดว่าจะได้พบกับฤดูใบไม้ผลิแล้วแท้ๆ ทำเอาตอนนี้ก็ยังรู้สึกสับสนอยู่เลยฮะ ฮ่า สวัสดีพี่สาว ไม่เจอกันสัปดาห์นึงเลย ยังจำผมได้ไหมเนี่ย วันนี้ต้องวอร์มร่างกายก่อนลงน้ำนะ ไม่พลาดอีกแล้วล่ะ เจออีกแล้ว สวยสุดๆเลยอะแถมรูปร่างก็ดีอีกต่างหาก ถ้าไม่ใช่เด็กประถมแล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้ เราเป็นผู้ใหญ่นะ จะมองเด็กคนนี้ด้วยสายตาแบบนั้นไม่ได้ ไปก่อนแล้วนะ ว้า ไม่เป็นอะไรนะ หยุดอยู่ตรงนี้เลยนะ ตัวฉัน ไปก่อนแล้วนะ ไม่จัง ผมเข้ามาก่อนแท้ๆเลย ฉันชนะ เพื่อนงั้นเหรอ มาเล่นน้ำกับเพื่อนสินะ ถึงจะดูเป็นผู้ใหญ่ แต่จริงๆก็ยังเป็นเด็กประถมอยู่ดี จริงด้วย ต้องระวังลื่นด้วยนะ พี่สาว พี่สาวนี่นะ ชอบดื่มนมเหรอ ออกกำลังกายแล้วมาดื่มนมมันก็ออกจะ <laughs> พูดไปมันก็เขินแล้วนะ จะซื้อชาแต่กดผิดละ จะถือกลับบ้านมันก็ รอเดี๋ยวนะ นี่ดื่มได้เลย เอ๊ะนี่มัน sport drink ของผมเองล่ะ หลังออกกำลังกายดื่มน้ำแบบนี้จะดีกว่านะ เอ๊ะแต่ว่า อืม นี่มัน อายุแค่นี้ไม่คิดมากเรื่องจูบทางอ้อมแล้ว ถึงจะไม่คิดมาก แต่ฉันที่ตกหลุมรักเด็กประถมแล้ว จะให้ดื่มโดยไม่รู้สึกอะไรนี่มัน ไม่ได้ จะให้ไมจังมาแปดเปื้อนไม่ได้ ต้องเป็นผู้ใหญ่สิ เข้าใจนะ แต่ฉันคงไม่ อร่อยมากเลยล่ะพี่สาว